สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Review Jersey นะครับผม นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้า ของผมแล้วนะครับ ในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม ก็เจอกันทุก คืนวันจันทร์นะครับผม ในการรีวิวเสื้อฟุตบอล ก็ก่อนที่จะรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ จริงๆวันนี้ผมจะมารีวิวเสื้อฟุตบอล ไทยลีก ก็คือแบงคอกที่ผมมีนะครับ เกรดเพลเยอร์ แต่ว่า ดันลืมนะครับผม ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะแก้ขัดด้วยการรีวิวเสื้อ ฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลที่ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ไปก่อนเลยครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ปีนี้ ปีที่ผมชอบมากอีกปีนึงนะ ก็ผมจะมารีวิวแบบ เจาะลึกรายละเอียดเลยนะครับผม เพื่อให้ทุกท่านได้มีสิทธิ์ ในการเลือกซื้อนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบ เฮ้ย ปีนี้ทำไมมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมาแบบเจาะลึกรายละเอียดเลย โอเค เริ่มด้วยที่ป้ายคอบอกไซส์นะครับผม Adidas Aero Ready Made in Cambodia นะครับผม ก็จะเป็นแบบ ลงเหมือนลงเนื้อผ้านะฮะ ไปเลยนะครับผม ก็ทนมาก ผมชอบมากนะ แบบเนี้ย เพราะว่าเวลาคุณ เอ่อ เผลอซักแรงแล้วมันหลุดอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยากได้แบบสภาพเดิมคุณก็ต้องไปหาอะไหล่ ซึ่งอะไหล่แท้นี่มันแพงมากครับ ในการจะหาติดแล้วก็หายากด้วย เพราะฉะนั้นนี่ถือเป็น เรื่องที่ดี ที่เขาทำมาอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ แน่นอน Adidas Signature เขาเลย สามแถบนะครับ ตรงไหล่ สองข้างเป็นแบบปักทนมาก โลโก้ Adidas เป็นปัก โลโก้สโมสรแมนยูเป็นปัก ทนทนไป นะครับ สปอนเซอร์ค่าหน้าอกเป็นเชฟโรเลต นี่เป็นปีสุดท้ายของแมนยูนะครับผม ก็ ผิวสัมผัสก็จะเป็นแบบ ที่เรารู้กันเลยเชฟโรเลตเนาะ ก็จะ หนาๆด้วยนะครับ หนาๆ คือผมลองไปซื้อเสื้อ ก๊อป Player เอ เอ แมนยูปีนี้มา แล้วลองมาเทียบกัน ไม่ต่างกันเลยนะครับ ผิวสัมผัสใกล้เคียงกัน ความหนาก็พอๆกันเลยครับผม จริงๆ ถ้าเกิดคุณจะไปเตะบอลนะ คุณซื้อปีเนี้ยของแท้ไปอ่ะ มันก็ได้นะ มันทนมากๆเลยนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ย ราคามันถูกมาก คุณลองไปหาตามกลุ่มซื้อขายเสื้อแมนยูหรือ ซื้อขายเสื้อมือสอง หรือมือหนึ่งก็ยังถูกป้ายห้อย นะครับ เหลือราคาประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย บางคนใส่มือสองก็ขาย แปดร้อย เก้าร้อย นะครับผม เพราะว่าปีเป็นปีที่ เมนยูจบแค่รองแชมป์นะครับ แล้วก็เป็นรองแชมป์ พรีเมียร์ลีกไม่พอยังเป็นรองแชมป์ยูโรป้านะครับ ทำให้เสื้อปีนี้ราคา ได้ไม่สูง มากนะครับผม นะฮะ นี่ ด้านข้าง เป็น collar นะครับ ข้างล่างใช้เทคโนโลยีของ เสื้อเกรดแฟนบอลนะครับ เป็น Aero Ready นะครับผม Aero Ready ชายเสื้อ ถ้าเป็นของเกรดนักเตะจะเป็น Heat Ready นะครับผม ซึ่งก็แน่นอนมันเบากว่า มันสบายกว่า ระบายเหงื่อได้ดีกว่าแน่นอนนะครับ ราคาก็เลย แพงกว่าด้วยแน่นอนนะครับ ด้านหลัง ไม่มีอะไรแล้ว นะครับ แต่ผมชอบนะตรง มาพูดกันดีกว่าตรง เรื่องดีไซน์ ผมว่าสวยงามมากๆเลย ตอนแรกรูปหลุด ตอนแรกมานี่มันเหมือนป๊อกกี้เลยนะ เป็นแบบแท่งตรงมา อันนี้คือ สวยงาม มันจะมีสีเส้นแนวนอนสีดำ สี เหลืองนะครับ สีแดงนี่มันนับไหม เหมือนเป็นสีเสื้ออยู่แล้วนะครับ แต่มันก็ถือว่ารวมๆกันแหละนะ ก็หลักๆก็มีดำแดงเหลืองเป็นสีประจำสโมสรของแมนยู คอนเซปต์เขาเนี่ยมาจากการที่เขาใช้กล้องเนี่ยขยายลึกเข้าไปในตราสโมสรนะครับ จะเห็นเป็นเส้นๆๆๆๆเขาก็เลยเอามาทำเป็นเปรียบเสมือนเป็น ดี เอ็น เอ นะครับผม ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ คนที่ได้สวมใส่เสื้อมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นกองเชียร์ของแมนยูนะครับ ก็สวยงามมากๆครับ แล้วก็ มันเป็นผ้าแบบเหมือน ถักทอนะครับผม มันจะเหมือนมันจะมีรูตรงนี้อยู่นะครับผม แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยมันเป็นโพลีเอสเตอร์แบบทนมากๆครับ คือปีนี้ปีปีปัจจุบันนะครับผม ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เสื้อทำได้น่าผิดหวังมาก เกรดแฟนบอลที่ไม่ทนเอาซะเลย เหมือน บังคับให้ ไปซื้อเกรด player ที่คุณภาพสูงกว่านะครับผม แบบแบบจับเดียวเป็นขุยแล้ว อันนี้คือทนมากๆนะครับ ทนจริงๆนะครับผม ก็โชคดีที่มันราคาถูกด้วยแหละ ก็ ใครมีกำลังซื้อได้ตัวสองตัวผมว่าคุ้มนะ สวยงามนะ นะครับ แล้วก็ไฮไลท์มันจะมีอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยที่เขาปักอ่ะ มันจะมีแบบ ที่เขาถักสิ จะมีคำว่า Manchester United เนี่ยครับ น่าจะเห็นนะ ในกล้องไม่รู้เห็นเปล่า ผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับ ไม่ชัดก็ขออภัย นะครับ มันจะมีอยู่ เขียนว่า Manchester United แล้วตำแหน่งแต่ละตัว เสื้อแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลย นี่คือไฮไลท์ครับ มีให้เฉพาะเกรดแฟนบอลเท่านั้นนะครับผม สวยงามครับ อ่ะ มาให้คะแนนกันเลยดีกว่า คะแนนเต็มสิบ ผมให้สิบเต็มสิบไปเลยนะครับ ก็เรื่อง เอ่อ เนื้อผ้าเต็มสี่ แน่นอนผมให้สี่ เพราะอะไร หนึ่ง เนื้อผ้าใส่สบาย สบายมาก สอง น้ำหนักค่อนข้างเบานะ ค่อนข้างเบาถ้าเทียบกับปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ใส่แล้วไม่ร้อน ก็สามนะครับ ก็คือไม่เป็นขุยง่าย อันนี้โคตรชอบเลยทนมากๆ ใส่เตะบอลสบายครับ แล้วก็ดีไซน์แน่นอนผมชอบอะไรที่มันสมัยใหม่ทันสมัย แล้วก็ถ้าจะเน้นเน้นคอนเซ็ปต์แบบเรียบหรูแบบ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร เรียบง่ายนะครับผม basic อ่ะ ก็คือคุณควรทำแบบ basic ไปเลย อันนี้ซึ่งเป็นแนวแบบทันสมัยอยู่แล้ว ผมก็ให้ไปเลยเต็มสาม การจัดวางสปอนเซอร์ แน่นอนมันมีแค่เนี้ย มันก็ไม่ได้สร้างความลำบากอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็สามเต็มสามไปเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกันนะ อ่าล่ะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ใส่เหมาะกับอากาศฤดูร้อนไหม ก็อาจจะไม่ได้ดีเลิศขนาดระบายเหงื่อได้ แต่ผมว่ามันใส่สบายอะครับ กว่าปี สองพันสิบเก้า เยอะนะครับผม เดี๋ยวผมยืนให้ดูครับ ตัวนี้นะครับ ข้อเสียนิดนึงของมันเลย ติดนิดเดียว มันยาวไปหน่อยนะครับ ความยาวนี่มัน ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ ก็เกือบ สามสิบ นะครับผม เหมือนเน้นเอาใส่สบายนะครับ ผมว่าสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กำลังดีนะ อันนี้มันยาวไปหน่อย ก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ คนที่อยากได้ก็ลองไปหาดูนะครับ ตามกลุ่ม Facebook อะไรงี้น่าจะมีอยู่นะครับผม สำหรับเสื้อปีนี้นะครับผม ก็ตอนนี้สถานการณ์ก็ย่ำแย่นะครับผม แพ้คาบ้านไป สองนัดติดแล้ว เป็นลิเวอร์พูลแพ้ไป ศูนย์ห้า แล้วก็แมนซิตี้แพ้ไป ศูนย์สอง นะครับผม ก็ฟอร์มแย่มาก ผมอยากให้เปลี่ยนโค้ชแล้วกัน เอาใครก็ได้มาแทนน้าโอเล่นะครับ ตอนนี้ก็สภาพไม่ไหวแล้วนะครับผม ก็เอาใจช่วยต่อไปครับผม แฟนผีนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ